โมเมนต์อบอุ่น ญาญ่าได้เจอคนที่รักมากในรอบ สอง ปี โผกอดสุดคิดถึง ซุปตาสาวญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน ได้บินลัดฟ้าไปชมโชว์หลุยส์วิตตอง คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาว สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปารีส ในฐานะ Friend of the House ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย และตอนนี้สาวญาญ่าได้เดินทางถึงปารีสแล้วเรียบร้อย พร้อมเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นเจอหน้าพี่สาวแคทริยาสเปอร์บัน อีกครั้งในรอบ สอง ปี พร้อมโผกอดกันด้วยความคิดถึง ขณะที่แม่ปลาทริปนี้ไม่ได้เดินทางไปด้วยก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารัก นาทีที่พี่น้องได้เจอกันพร้อมระบุว่าพี่น้องเจอกันแล้วส่งวิดีโอมาให้แม่กับป๊า เห็นวิดีโอแล้วดีใจสุดๆเลย